จริงๆคิดว่าธาตุอาหารมันสะสมอยู่ในลำต้นอยู่แล้วอะมันไม่ได้จำเป็นว่ามีดอกตอนไหนแล้วมาตัดมันไม่ขนาดนั้นนะคะส่วนน้อย
คือตัดตอนไหนก็ออก
คือตัดตอนไหนก็ได้ที่เราพอใจอยากเอาไปปักแจกันก็เอาไปอยากจะเก็บไว้ที่ต้นรอเขาโรยเองตามธรรมชาติแล้วค่อยตัดก็ได้ค่ะมันไม่ได้สูญเสียธาตุอาหารมากมายขนาดนั้นที่สำคัญเลยคือเราสะสมธาตุอาหารให้เขาโดยการใส่ปุ๋ยไปแล้วอันนี้ก็คือลูกค้าจะทำสักรอบหนึ่งก็ได้อย่างบางทีเนี่ยบางคนเขาอยากให้ดอกใหญ่ขึ้นพอมันจะออกดอกเขาก็จะตัดทิ้งก่อนรอบหนึ่งแล้วพอแบบบำรุงไปอีกรอบหนึ่งมันก็จะดอกใหญ่ขึ้น
เป็นการสะสมสารอาหารแต่ว่าถามว่าจำเป็นไหมจริงๆแล้วไม่จำเป็นหรอกครับเราเพราะว่าเราใส่ปุ๋ยในการบำรุงอยู่แล้ว
แต่คิดว่ามัน ค่ะ อยู่แล้วเราใส่ปุ๋ยบำรุงให้เขาเป็นประจำอยู่แล้ว
อยู่สม่ำเสมอครับ
ใช่ค่ะแต่อาจจะมีสักปีหนึ่งที่เราควรจะปล่อยเขาตัดดอกอย่างเช่นช่วง
ปลายฝน
ปลายฝน
ต้นหนาว
ต้นหนาวอย่างเงี้ยที่เราพักไม่ให้เขาออกดอกสัก2-3รอบ
ครับ ประมาณเดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนหนึ่งอะค่ะ
เป็นการพักต้นเพื่อให้
ใช่ใช่พอเขาขึ้นยอดแดงมาแล้วก็ตัดเพื่อไม่ให้เขาออกดอกนี่ก็คือเป็นการเก็บสะสมธาตุอาหารในแต่ละปีแล้วค่ะปกติแล้วถ้าแบบนี้กิ๊บจะยังไม่ตัดนะคะเราจะรอให้เขาโรยก่อนแล้วเราจะมาตัด
ต้นที่เราจะตัดเนี่ยอย่างจะเห็นดอกเกสรแล้วเนี่ยครับเราถึงจะเริ่มตัดนะครับแต่ว่าการตัดเนี่ยเราก็ต้องขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ที่เราเลี้ยงนะครับอย่างอันเนี้ยมันเป็นกุหลาบพุ่มเตี้ยนะครับดอกออกเป็นพวงเราก็จะรอให้มันเห็นเกสรก่อนนะครับเราถึงจะเริ่มตัดแต่ว่าตัดลงไปเนี่ยเราก็จะตัดประมาณสักข้อนิ้วเองครับประมาณนิ้วข้อนิ้วก้อยประมาณนิ้วก้อย
คือเราจะไม่ตัดหนักเราจะตัดเบา
เราจะไม่ตัดลึกจนแบบว่าให้มันสั้น
เพราะว่าต้นเขายังเล็กอยู่
แต่ถ้าเป็นกุหลาบตัดดอกเนี่ยพอเราเลี้ยงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยก้านมันจะยาวขึ้นพอมันยาวขึ้นมากๆเนี่ยเราก็จะอาศัยการตัดลงมาลึกๆหน่อยครับ
ก็คือ1/3ของลำต้นก็ได้ค่ะส่วนบนนะคะเหนือใบเลี้ยง
เขาบอกว่าเวลาซื้อมาใหม่ๆเนี่ยเอายอดออกเลยจริงหรือไม่
ค่ะ อันนี้คือกรณีที่เปิดกล่องมาถูกไหมคะ ดีค่ะ เพราะว่ามันบางทีเดินทางมาธาตุอาหารมันสูญเสียไปกับยอดไปแล้ว มันจะฝ่อไปแล้วอะต่อให้ออกดอก
สีมันจะไม่สด
ก็จะไม่ สีจะ drop ลง ดอกจากที่บานสุดก็จะไม่บาน มันด้วยหลายปัจจัยค่ะพี่หนึ่งสูญเสีย
ธาตุอาหาร
สารธาตุอาหารปกติเนี่ยที่เขาอยู่ในฟาร์มอยู่อะไรเงี้ยเขาก็จะมีน้ำเลี้ยงที่วิ่งไปเลี้ยงยอดปกติใช่ไหมคะแต่พอเราลงไปในกล่องเนี่ยอยู่ในที่มืดด้วยอาบแสงทุกอย่าง
เดินทางด้วย
ทั้งอบด้วยแล้วก็ลากกระเทือนด้วยนี่เป็นเรื่องแน่นอนมันทำให้ไปชะงักเพราะฉะนั้นดอกก็จะไม่ออกสมบูรณ์ละเพราะฉะนั้นรอบแรกเนี่ยเราตัดทิ้งไปเลยไม่ต้องไปเสียดายแต่ถ้าเสียดายก็จะเห็นก็ได้แต่มันก็ไม่สมบูรณ์
ของสวนเราเนี่ยครับหลังจากที่เราส่งของไปแล้วเราก็จะมีคำแนะนำอยู่ตลอดว่า เราควรจะดูแลยังไงอย่างได้รับของและนะครับกุหลาบเนี่ยเนื่องจากที่เขาเนี่ยอยู่ในกล่องไม่เจอแสง เราจะแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยค่อยๆให้เขาเนี่ยเจอแสงก็คือให้อยู่แดดลำไรนะครับคำว่าแดดลำไรคืออยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่รดน้ำช่วงเช้านะครับอาการก็จะมีเรื่องของใบเหลืองบ้างก็ให้เก็บออก เพราะว่ามันคายน้ำออกจากทางใบเพื่อจะสะสมสารอาหารให้อยู่ในกิ่งนะครับพอครบอาทิตย์เราก็จะให้ลูกค้าเนี่ยเอาไปออกแดดได้เต็มที่นะครับ 1-2 อาทิตย์เนี่ยมันก็จะเริ่มแตกกิ่งใหม่คำว่าแตกกิ่งใหม่เนี่ยมันจะเป็นยอดแดงๆนะครับยอดแดงๆออกมานะครับซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะรู้ได้ทันทีว่าต้นเนี้ยไม่ตายแต่กิ่งนะครับกุหลาบที่บอกว่าเอาไปแล้วส่งไปแล้วมันตายเหลือแต่กิ่งนะครับคำว่าเหลือแต่กิ่งเนี่ยถ้ากิ่งมันยังเป็นสีเขียวอยู่เนี่ยอันเนี้ยไม่ตายแน่นอนนะครับมันยังมีสารอาหารยังมีธาตุอาหารอยู่นะครับ
ถ้ามาช้อปปิ้งเองถึงที่อย่างเช่นในงานแฟร์ต่างๆไม่จำเป็น ถ้าลงกล่องไปจำเป็น เพราะว่ามันกระเทือนแน่นอน 1 อบ 2 มันไม่ได้รับแสงต้องหลายวัน 3 คือรากกระเทือนแน่นอน เพราะว่าขนส่งเขาโยนแน่นอน เพราะฉะนั้นยอดอ่ะมันจะเป็นเหมือนกับว่าสูญเสียธาตุอาหารที่ไปเลี้ยงดอก มันเป็นแบบนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นเราตัดดีกว่าไม่ต้องไปเสียดาย 35-40 วันแล้วแต่สายพันธุ์เห็นดอกใหม่แน่นอน แต่ที่สำคัญคือลูกค้าต้องบำรุงด้วยปุ๋ยแล้วก็ควบคุมโรคด้วยนะคะ
ถ้าเกิดว่าซื้อของเราไปเรารับประกันให้ 1 เดือนนะครับแล้วก็ยินดีให้คำแนะนำอยู่สม่ำเสมอนะครับหรือว่าอยากทักมาปรึกษาก่อนที่จะเริ่มเลี้ยงกุหลาบก็ยินดีครับไม่มีค่าใช้จ่ายฟรี
ลูกค้าบางคนไม่ได้ซื้อเราเราก็ให้คำปรึกษานะคะ
ครับผม
อย่างบางคนอย่างเงี้ยเขาซื้อเจ้าอื่นมา แต่ว่าสุดท้ายมาปรึกษาเราอย่างเงี้ยเราก็แนะนำให้แบบงามหลายท่านมากเลยค่ะ ก็คือจะมีแบบส่งมาเนี่ยได้ปรึกษาน้องๆเลยก็คือแบบว่าจากที่แบบมีแต่กิ่งเลยก็กลับมางามเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะซื้อหรือไม่ซื้อเราอ่ะเราก็คือยินดีที่จะให้คำปรึกษาลูกค้าที่รักกุหลาบและสนใจที่จะเลี้ยงกุหลาบนะคะ
พันธุ์อะไร เลี้ยงยังไง ยินดี